สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผมพ่อมด JK นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สืบเนื่องมาจาก คลิป ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมพาไปชมบ้านนาเอ็ม นะครับ ก็ มีคนถูกใจ <laughs> บ้านนาเอ็มสวยนะครับ แล้วก็มี FC ท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเอ่ยชื่อแล้วกันเพราะชื่อ คุณสิริพรนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมต้องเรียกพี่เรียกอะไรแต่ผมเรียกเป็นคุณแล้วกันนะ ก็ เห็นว่าตอนนี้รอกรีนการ์ดอยู่นะครับ แล้วก็จะย้ายมาอยู่ที่เท็กซัสนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่า บ้าน500,000กว่าเนี่ย ดาวเท่าไหร่ ส่งยังไงนะครับ ส่งกี่ปีดอกเบี้ยยังอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าเขา ต้องการที่จะหาข้อมูล เพื่อที่จะทำการซื้อบ้านนะครับ ว่ามันจะต้องใช้เงินอยู่ที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ถ้าเช่าอยู่นะมันจะ ไม่คุ้มนะแต่ก็ถ้าการเช่านะครับ ผมคิดว่าถ้าซื้อได้ซื้อดีกว่านะครับ เพราะว่าเช่ากับ ส่งเนี่ยส่งบ้านเนี่ยราคาพอๆกัน นะครับ ก็สำหรับข้อมูลที่ผมจะมาบอกในวันนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูล ของตัวผมเองที่ผมซื้อบ้านหลังนี้นะครับ ผมลืมไปนะครับ คือก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนนะว่า ในการพิจารณา ของแต่ละรัฐเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่า นะครับ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นที่สำคัญเลยก็คือ ตัวของ ผู้ที่จะทำการซื้อเนี่ยแหละครับ ก็คือสำคัญนะครับ อัตราดอกเบี้ยหรือว่าการวางเงินดาวอะไรพวกนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวโยงกันหมด นะครับ ก็ บ้านของผมนะครับ ที่ผมซื้อราคา เริ่มแรกเลยนะครับ อยู่ที่ 520,000 เหรียญ ผมจะไม่บอกเป็นเงินไทยนะครับ ผมจะบอกเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ 520,000 เหรียญ ผมไม่แน่ใจ 525,000 หรือ 520,000 ประมาณ 520,000 นี่แหละครับ แล้วก็มันจะมีค่า closing cost ตัวนี้ถ้าผมรู้มาไม่ผิดก็มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องค่าธรรมเนียมในการปิดอะไรสักหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าหากว่าใครพอรู้ข้อมูลนะครับ ก็ ช่วย คอมเมนต์ใต้คลิปบอกผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีความรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว closing cost ตัวนี้นะครับ มันจะแล้วแต่เรานะครับ ว่าเราจะใส่ไปเท่าไหร่ แต่เห็นเขาบอกว่ามันจะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าทาง realtor เนี่ยเขาก็ คิดออกมาให้ผมนะครับ ผมก็เลยโอเคใส่ไป ค่า closing cost ตัวนี้นะครับ ผม บวกเพิ่มไปอีก 7,800 เหรียญ นะครับ บวกเพิ่มไปในตัวบ้านเลย ก็ราคาบ้านก็จะเพิ่มขึ้นมา เป็น 527,800 เหรียญนะครับ แล้ว ในการวางดาวนะครับ ที่คุยกับแดดกับแม่ทีแรกนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลเขาบอกว่าในการวางดาวเนี่ย ขั้นต่ำของที่นี่นะครับก็คือวางดาว 20% นะฮะแล้วก็ดอกมันจะได้ดอกเบี้ยที่โอเคนะครับแต่ว่าที่ผมวางดาวไปจริงๆอะถ้าคิดมาเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็อยู่แค่ 10% นะครับเพราะว่าผมวางดาวไป 55,000 เหรียญ นะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้ขอย้อนเล่าไปถึง ข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ผมติดต่อกับทาง realtor ที่เป็นคนไทย นะครับผมก็บอกเขาไปว่าอยากได้บ้านประมาณไหนประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะครับตอนนั้นที่รู้สึกว่าเท่าที่คุยรู้สึกจะ ราคาบ้านที่ผมกำลังหาตอนนั้นนะครับอยู่ที่ 400,000 กว่า นะครับ พี่ที่เป็น realtor คนนี้นะชื่อพี่จ๋านะครับ ให้คำแนะนำดีมาก นะครับก็ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักมาถามผมได้เดี๋ยวผมให้ข้อมูลพี่เข้าไปนะพี่เข้าใจดี นะฮะให้ข้อมูลทุกอย่างครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ซื้อกับเขานะฮะสุดท้ายแล้ว นะครับเขาก็ให้ข้อมูลมา เขาก็บอกว่าถ้าน้องมีสัก 20,000 เนี่ยน้องก็สามารถ ซื้อได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้ว ใจผมอะอยากที่จะซื้อกับพี่เขาเพราะว่า ผมเป็นคนขี้สงสัย นะครับ แล้วคนไทยด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าเวลาจะคุยจะสื่อสารอะไรเนี่ยมันจะง่ายนะครับแต่ว่า ทางแดดเนี่ยเขา มี realtor ของเขาอยู่แล้ว นะครับที่เขารู้จักอยู่แล้วนะครับก็คือ เราก็ไม่ได้ไปขัดใจอะไรเขานะแต่ว่าพี่จ๋าก็ให้คำแนะนำดีมากนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อเขาแต่ผมก็ยังไปปรึกษาเขาอยู่ นะก็เกรงใจเขาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าพี่เขาใจดี นะครับก็นั่นแหละฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ ทักมาถามได้นะครับก็ มาต่อกันที่ ตัวเลขตัวนี้นะครับผมวางดาวไป 55,000 ถ้าตีออกมาก็อยู่ที่ประมาณ 10% นะครับดอกเบี้ยที่ผม ได้รับนะครับก็อยู่ที่ 2.750% ต่อปี นะครับแล้วก็ ระยะเวลาในการส่งนะครับ360 งวด ก็คือ30 ปีนะครับ ใช่ครับถูกต้อง ก็คือค่าบ้านผมจะสรุปตัวเลขให้ดูอีกทีนึงนะครับค่าบ้านนะครับรวมค่า closing cost ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยู่ที่ 527,800 เหรียญ ผมวางดาวไป 10% นะครับ อยู่ที่ 55,000 เหรียญนะครับ ไปเข้าในไฟแนนซ์นะครับ 472,800 เหรียญ ครับส่ง30งวดนะครับส่ง ต่อเดือน ไม่ใช่30งวดผมพูดผิดส่ง30ปี นะครับส่งต่อเดือนเนี่ยตกอยู่ที่ 2,500 เหรียญ ในนี้มันจะรวม เกี่ยวกับเรื่องของประกันด้วย นะครับมันมีประกัน2อย่างผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นประกันอะไร นะเพราะว่ามันจะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับ ก็ ส่วนของผมเนี่ยมันจะมีค่าส่วนกลางเพราะว่าบ้านผมมันอยู่ เป็นโครงการหมู่บ้านนะครับจะมีค่าส่วนกลางอีกต่อเดือนเนี่ยเดือนละ135เหรียญ เบ็ดเสร็จแล้วผมส่งต่อเดือนนะครับอยู่ที่ 2,650 เหรียญต่อเดือน ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าแก๊สค่านู่นนี่นั่นค่าเก็บขยะ จิปาถะเยอะแยะมากมายนะครับต่อเดือนนี่รายจ่ายไม่ใช่น้อยๆเลย นะครับ ก็มีอีกเรื่องนึงนะครับก็ ในการซื้อบ้านของที่นี่นะครับ ถ้าหากว่าสมรสแล้ว อย่างยกตัวอย่างอย่างตัวผมนะครับสมรสแล้วนะครับต่อให้ภรรยาไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับภรรยาอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ อะไรก็แล้วแต่นะครับจะต้องมีหนังสือยินยอมในการซื้อบ้าน มาแสดงให้ทางบริษัทสินเชื่อเขา ได้ดูด้วย นะครับเพราะว่ามันเหมือน ไม่ได้แอบซื้อครับ <laughs> พูดกันตรงๆนะเนาะ มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยข้อมูลที่ทางแดดเขาใส่ไปนะก็คือสถานภาพของผมคือสมรสนะครับพอหลังจากนั้นมาเขาก็เลยจะต้องการเอกสารตัวเนี้ยที่ให้ภรรยาของผมเซ็นนะครับ นำมายื่นประกอบด้วย แต่มัน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะในการเซ็นเอกสารมันไม่ใช่แค่ว่าส่งไปให้ภรรยาผมเซ็นที่เมืองไทยแล้วจบ มันจะต้องไปเซ็นต่อหน้า Notary Public ที่สถานทูตที่อเมริกาในประเทศไทย แล้วก็จะต้องทำนัดนะครับจะต้องเข้าไปติดต่อ แล้วก็จะต้องรู้ข้อมูลก่อนนะครับว่า ภรรยาของผมที่จะมาเซ็นเอกสารต่อหน้าเจ้าหน้าที่เนี่ย เป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องอะไร ซื้อ บ้าน ที่ไหน ล็อตที่เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่อะไรไงคือต้องรู้นะครับเพราะว่าแฟนผมเนี่ย โดนเจ้าหน้าที่ดุมาแล้วนะครับคือแฟนผมเนี่ยเขาก็อยู่เมืองไทยแล้วเขาก็ไม่ได้มา รู้อะไรมากนะครับว่าผมจะซื้อล็อตที่เท่าไหร่อะไรยังไงเขารู้แค่ว่าจะซื้อบ้านเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้แฟนผมไม่รู้อะไรเลย แต่พอไปติดต่อเขาก็ถามว่าเขาก็ถามนะครับ มาเซ็นเอกสารเนี่ยคือเอกสารเกี่ยวกับอะไร แฟนผมก็ตอบว่าซื้อบ้านแฟน สามีที่อยู่ที่อเมริกาจะซื้อบ้าน แล้วราคาเท่าไหร่ล็อตที่เท่าไหร่อะไรยังไงคุณรู้หรือยัง แฟนผมก็ไม่รู้นะครับเขาก็เลยบอกว่า ให้คุณไปหาข้อมูลมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เขาพูดมานะเขาก็หวังดีนะครับ มันจะเป็นประโยชน์กับตัวเองว่า คือเราจะต้องรู้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่า เราไม่รู้อะไรเลยนะครับเกิดในนี้มัน มีปัญหาทีหลัง นะฮะแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็คือ เจ้าหน้าที่คนนี้เป็นคนไทยแต่ คนที่จะเซ็นจริงๆเนี่ย เห็นแฟนผมบอกว่าเป็นคนอเมริกันนะครับ เขาบอกใจดีมากแฟนผมบอกใจดีมากไม่เหมือนคนที่มารับเรื่องก่อนนะที่ออกจากแนวดุๆหน่อย เขาบอกใจดีมากเขาก็ถามนู่นนี่นั่นเขาก็ไม่ได้ดุไม่ได้อะไรนะครับก็สุดท้ายแล้วก็ได้มานะก็หน้าตามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับในนี้มันก็จะมีระบุ ก็จะมีประทับตาของทาง เนี่ยครับ ของทางสถานทูตเขานะฮะ ก็เป็นข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลนะครับสำหรับผู้ที่จะซื้อบ้านนะครับแล้วสถานภาพสมรส แต่ว่า ผมก็จะมี ข้อมูลบอกอีกเหมือนกันนะครับในเรื่องเนี้ย ผมสงสัยมากเลยเพราะว่า คือแฟนผมไม่ได้อยู่ที่นี่ทำไมจะต้องเซ็น ผมก็ไปถามพี่จ๋าเนี่ยนะครับพี่จ๋าเขาบอกว่าถ้าเราสมรสแล้วนะครับจดทะเบียนแล้วเนี่ย ต้องเซ็นนะครับ แล้วผมก็ไปจังหวะผมไปรู้จักกับ อีกคนนึงนะฮะ เป็น realtor เหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละรัฐนะครับเขาอยู่แคลิฟอร์เนียนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เขาบอกว่าที่นี่ไม่ต้องเซ็นนะครับเขาบอก ทำไมมันไม่เหมือนกันนะตอนนี้ผมก็เลยอย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่แรกนะครับว่าในแต่ละที่พื้นที่เนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับยังไงก็ต้องศึกษาก่อนนะฮะแล้วก็ ในเคสของเรื่องนี้นะครับเรื่องของภรรยาที่จะต้องเซ็นเอกสารเนี่ย ผมมายื่นเรื่องซื้อบ้านก่อนของน้องชาย น้องชายยื่นทีหลัง พอน้องชายยื่น แดดใส่ไปว่าโสด นะครับ ก็เท่านั้นก็คือจบ เพราะว่า ก็ไม่ได้มีเอกสารอะไรมาให้เซ็นนะครับเพราะลงไปว่าโสด เพราะว่าสิ่งที่พวกเราคิดกันนะครับ ก็คือ มันไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะครับ ก็เดี๋ยวรอภรรยามาแล้วก็คอยว่ากันอีกทีนึง นะฮะ ก็นี่แหละครับก็เป็นข้อมูล ที่ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับ ผู้ที่จะซื้อบ้านสำหรับ คุณสิริพรนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ ในการรอกรีนการ์ดอยู่นะครับ ก็คิดว่าน่าคือได้มาแน่นอนนะครับ แล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับบ้านหลังใหม่นะครับ ที่มีแผนจะซื้อ นะฮะ ก็หวังว่าข้อมูล ที่ผมให้ไปนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคุณสิริพรนะครับ แล้วก็สำหรับ FC หลาย ๆ ท่านนะครับที่ ติดตามผมอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าหากว่าผมมีข้อมูล เรื่องอื่น ๆ นะครับ ที่ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับ หลาย ๆ คนผมก็จะนำมาเล่านำมาแชร์ให้ฟังกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ